เฮ้ยว่า เฮ็ดหยัง
นั่งเล่นซื่อๆ แหล้วมันฮ้อน
บ่ ข้อยซื้อมาฝากขนมข้าวเกรียบกุ้ง
เออ
สองห่อ เป็นแซ่บแต่แซ่บ ครับ เขาใส่ผงอิหยังพร้อม นัวๆ เห็นบ่ สามเหลี่ยม กินบ่ชาบู มีรสเปรี้ยวพร้อม เนี่ย
เอา
สุดยอดเลย กรอบ แซ่บ
มันจั่งใดก็เดี๋ยวนี้ กูสิลงยามใดก็มีแต่มึงกินเอากินเอา กูหอดว่ามันได้กินนำจักคำอยู่ แซ่บแล้วแซ่บแต่มึง ปัดปากขึ้นเพิ่นว่าเอามาฝาก เอามาฝาก คุณน่ะ ให้กูกินนำได้ไหม ฝากภาษาหยังมึงเดี๋ยวนี้
เอาซะนะ
คุณน่ะ จังสิหมดละจังมาให้กู เหลืออยู่จักคำนี่
เนี่ยเอาเลย ไอ้ซัก ไอ้ซัก
โอ้ ว่าจังได๋
โอ้ อ้าย อัน ข้อยขอหำเจ้าเนี่ยนะ
ฮะ โอ้ เว้าไป
เอ้า หำบักมี่นั่นแหม
ฮะ เอา
นั่น
หำบักมี่ โอ้ย อ้ายไปบิดหำบักมี่ให้บ่ได้นี่
ข้อยขอแน่
โอ้ย ขอก็เอาหั่นตัว เฮ้ย ตกใจหมดเว้ยว่ามันคือเอียง
เจ้าคะแนวพี่บ้า สิคืออีหยังก็ยังว่าขอหำบักมี่ เฮ้ย สิเอาหน่วยนี่เด้อนี่
เออ เอาโลด เอาโลด
ผู้ใดหลายได้เด้อ
เออ
กินเลยน้อง
แซ่บอีหลีตัวละพี่
อันเว้าอยู่นี่ น้องอายุเท่าใด
น้องอายุ 50 แล้วพี่เด้อายุเท่าใด
พี่อายุ 9 อัน เว้าอยู่นี่ พี่เกิด หลังน้องแม่นบ่
ก็สิแม่นตั่วพี่